สวัสดีท่านให้กินสตูใจกันเจอจากคลิปนี้นะฮะอยู่กับแคสเกม ep ห้านะฮะถามว่าทำไมมาช้าจังจริงๆมันจะลงตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วและอีสัตว์และกูสึกไปเผลอ format การ์ด
สุดยอดไปเลย
คนอยู่กับ อี พี ห้านะฮะคลิปนี้นะฮะเราจะมาเออเล่นโหมดฟรีสไตล์กันนะฮะซึ่งเราจะมายิงกันเองดูสิฮะว่ามันจะฮาขนาดไหนก็ตอนนี้ก็รอเพื่อนเราเชิญมานะฮะตอนนี้เพื่อนยังไม่เชิญเราเลยนะฮะ
สักครู่นะฮะ เราจะไปโซนฟรีสไตล์กันนะวันนี้
ไปเพื่อนเข้าเกม go
เราจะเต้นก่อนเข้าเกมตื้อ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 
อืมเจอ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 โอเคไม่ได้เข้าเลยอีดอกวันนี้ขั้นแรกนะฮะตอนนี้เข้ามาแล้วนะฮะเราก็จะมาเลือกปืนกันก่อน
เรา
เอาปืนแบบโหดๆกูเลือกปืนได้โง่มาก
ขอเอาที่ซื้อไปก่อนสักร้อยอัน
อ่ะที่ซื้อ ที่ซื้อนี่คือสำคัญมากๆเลยนะฮะ
เอาร้อยยี่สิบอันพอแล้ว
เออตอนนี้นะฮะคนในซอยกูเขาก็เออมีความสามัคคีกันในการขับรถออกจากซอยนะฮะ
ไปเร็ว
ไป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  ยิงกันแบบดูเดือดโอ้โห มึง มึงเออมึงมึงกูตายแล้วมึง มึงมาแข่งกันไหมใครยิงได้เยอะกว่า
มาดิ
ได้สิบนาทีจับเวลาเริ่ม อย่ายิงกันเองนะ อันเนี้ย กูยิงได้หนึ่งคนคือกูไม่นับนะฮะเท่ากับเราจะลบไปคนหนึ่ง เอาโอ้ my god โอ้ว่า ตายแบบปัญหานะกูกับมึงเนี่ย
เฮ้ย ว้าว
อันนี้มึงแหกปาก
โอ้ my god
แล้วประเด็นคือกูอยู่กับที่กับอะไรแกแล้วประเด็นคือก็แบบแหกปากกันไปกันมาเนี่ยคืออะไรวะเพื่อน ยิงแบบดูเดือดไอ้ที่มันมีโล่ดีกว่า ตัวอย่าบังกูนะมึงโดนยิงนะ
ได้ห้าตัวแล้วครับทุกคน
ชนิดสี่ คือเราลบไปคนหนึ่งนะเมื่อกี้เรายิงคนไปคนหนึ่ง ว้าว ว้าวเออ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 เดี๋ยวก็อีเตอร์อยู่ไหนนะช่วยกูด้วย คือโหมดนี้เขาเปิดให้ยิงกันเองนะแล้วก็กูก็ตาย มึงอย่ายิงกูนะมึงอย่ายิงกูนะมึงอย่ายิงกูนะ ใครยิงกูวะ อีเตอร์มึงยิงกูทำไม
ไม่ได้ยิง
คนไหนอะเตยมึงเดินมาหากูที่กูหามึงไม่เจอวะ มึงปะ
วู้สวัสดี
โอเคโอเคอีแต่กูได้จำไว้อีกทีนะคือแบบนี้คือชื่อมันจะไม่ขึ้นนะทุกคนเราก็ต้องแบบ เออ เดี๋ยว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  สวัสดีครับคุณพี่คุณพี่สวัสดีครับ ชื่อแนโนนะฮะมายังไงก่อน พี่มานอนยิงตรงนี้กูยิงตูดแม่งเลย เออ นี่เป็นไงกูเท่ว่าอะไรนอนยิงแม่งเลย อีเตยมึงเอ้าใครยิงกู ไอ้เหี้ยมันมีตัวหนึ่งเหมือนมึงอะเตย
เออนั่นแหละ
เออมึงฮะ กูตอนนี้กูกำลังเมามันมาก
นี่เราแปลงร่างแล้วนะเราเป็นผู้ชายใส่เสื้อฟ้า
มึงอะเดินมาหากูก่อน
เฮ้ยเกิน
ยิงเพื่อนวะ มึงคือคนที่นอนตายอยู่นั้นใช่ไหมเตย
อืม
โอเค มึงอะไรของมึงเนี่ยไอ้นี่มีมีนี่เหรอนี่เหรอ โอ้โหพี่โอ้ยจะตูมทำไม ทำไมยืนนิ่งอะพี่ ทำไมพี่ยืนนิ่ง มึงเอาแล้วมึงเอาเอานี่มาทำไมนะฮะเอาปืนไฟมาเพื่อ สวัสดีฉันคือโรบอก ยิงแม่งเลย
มึงแต่งตัวเหมือนกูเหรอ ตาย
ตอนนี้กูดุเดือดมากเลยตรงกูเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ เอ้ยเหลือเวลาอีกสี่นาทีเพื่อน ทำไมเหมือนกูอยู่คนเดียวอ่ะอีเตยคือไปไหนแล้ววะ
นี่ฉันยังอยู่ตรงนี
โอ้ อะไรอ่ะมึงยิงกูทำไมอ่ะงองแงแป๊บหนึ่ง
้
แต่กูงองแงทัน <laughs> กูไม่ได้งองแงแล้วกูตายอีกแล้ว อ่า อืม เตยความฮาต้องมาแล้วเพื่อนรู้สึกมันเครียดเกินไปแล้ว
ฉันมาแล้วอู้
แล้วมันอยู่ไหนวะอีเตยเนี่ยกูจะไปอยู่กับมันเนี่ยเดี๋ยวก็พลาดยิงกันตายคอยดูนะยิงกันเองอะไรมึงยิงกูทำไมอะ อย่ามายิงเรานะตัวเองอะ
ไม่ได้ยิงมึงซะหน่อย
ตาย
กูใส่กูบอกว่ากูแปลงร่างเป็นผู้ชายไปเลย
ไม่ใช่กูหมายถึงคนอื่น อืมมึงแต่งตัวเหมือนเพื่อนกูเหรอฮะกูเหยียบซ้ำได้ไหมเนี่ยเว้ยเดี๋ยวเวลาอีกสองนาทีเพื่อน เฮ้ยกูยิงได้สิบเก้าตัวอ้าฮะ เว้ย เว้ย เตยอีกหนึ่งนาทีเพื่อน อุ้ยเตยได้นี่แหละปีศาจแกจะบอกว่ามึงได้โล่อะไร มึงแต่งตัวเหมือนเพื่อนกูตอนแรกกูจะฆ่ามึงซะ ทำไมกูยิงใครไม่โดนเลยวะเฮ้ย
ว่า
หมดเวลาแล้วมึง มึงได้กี่ตัวเนี่ย
รีบเก็บตัว
ก็คลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ จากไทยทั้งคู่โอเคทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับเอ่อการเล่นเอ่อฟรีฟืนของเรานะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเตย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายที ปิดคลิปให้หน่อย
เออฝากติดตามไอจีเราด้วยนะทุกคน
อืมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเดี๋ยวขึ้น ไอ จี ของไอเตยและของเราไว้ให้นะแล้วก็คลิปหน้า
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
อืมแล้วก็
ว้า วบ๊ายบาย
ยัง ยัง
สนุก
อะไร แล้วก็ ด้วยเลยวะ แล้วก็คลิปหน้าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกับการแคสเกมอาจจะเป็นเกมอื่นแล้วไว้จ้ะบายอ่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
อ่ะอ่ะอ่ะ ไปขึ้นนี่กันมึง ชิงช้าสวรรค์มาหานะเธอ
ไปต่อยมวยกันดีกว่าเรา
มึงเอาเยาไอ้สัตว์สาย boxing เหรอ <laughs> เอามามามา ผู้ชายต่อยผู้หญิงไม่ดีนะ อ่ะ
งั้นเดี๋ยวกูแปลงร่างก่อนแป๊บนึง
แปลร่างก่อนนะทำไมไฟกูไหม้อย่างงี้วะอ่ะแปลร่างแปลร่างอ่าสวัสดีแม่ผม ผมงอก
ฉลามกลับมาลูกฉลาม
ไม่ได้มีประโยชน์เลยไอ้สัตว์เลี้ยงอะไรเนี่ย โอ้ย มึงเปลี่ยนจากการต่อยมือมาตบกันได้ไหม โอ้ย อีเตยอีเตย มึงจะไม่คิดจะรอกูหน่อยนะเออเดี๋ยวต้องไป ขึ้นมา มึงก็โดดลงไปทำไมอ่ะกีบไส้ก็ไม่บอกกับเราอ่ะแล้วเมื่อกี้มึงก็โดดลงไปทำไมอ่ะ
เออ เปล่าคิดสั้นนิดหน่อย
โอ้โห ตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่ที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะดูสภาพชิงช้ากูก็ไม่กล้าขึ้นเลยมันดูจากสนิมที่มีอยู่กระบโดดลงมาตายคู่อย่างเงี้ยมึง
ในข้างบนมันมียานเหาะเลยนะเว้ยขึ้นได้นะ
มันขึ้นตรงไหนวะ
เออนะ
อ๋อนี่นี่ อ่ะเตย เดินดีๆไม่เอาต้องขึ้น surfboard
สิ่งเข้าไปที่ใต้เลยนี่นี่
กูครับแล้วขึ้นมาทำไมอ่ะเรือเหาะสวัสดี ไม่มีแนวคิดสั้นเนาะในการแบบ
มีนะเว้ย
อีนงอีเนียก็วิ่งตามกูเนี่ย Hi Junior Hello
คือเวลาจะขึ้นนะต้องเอาหน้าชิดผนังไว้เลยอะ เหมือนเล่น Roblox เลย
เออ เออเอออีเตยอีเตย เตยกูล่วงอีกแล้ว
นี่เราขึ้นมาแล้วเราก็จะมาเต้น
คลิปหน้า อี พี หน้าเดี๋ยวจะมาดูกันเราจะเล่นเกมอะไรกันนะจ๊ะ บาย